คุณก้อยพิชาวีผู้บริหาร Diamond Resort Phuket พร้อมแล้วกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยที่สุดแห่งการพักผ่อนของจังหวัดภูเก็ตครับ ชดเชยช่วงเวลาแห่งการเดินทางที่ขาดหายไปจากสถานการณ์โควิด -19 ด้วยการพักผ่อนในสถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสวยงาม สะดวกสบายการบริการที่อบอุ่นห้องกว้างและของใช้ครบครัน ที่โรงแรม Diamond Resort Phuket ใกล้ชายหาดและสถานที่ท่องเที่ยวมากมายด้านผู้บริหารคุณพิชาวีบุญยเสถียรได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าเรื่องรับมือสถานการณ์โควิด -19 ทางโรงแรมมีมาตรการดูแลลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ ทั้งการให้พนักงานฉีดวัคซีนครบทุกคน เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการขอให้มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ อีกทั้งทางโรงแรมยังเข้าร่วมโครงการของภาครัฐต่างๆ ทั้งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 และอีกมากมายครับ สามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ทางเพจ Diamond Resort Phuket ครับ
วันนี้ที่นี่ต้อนรับคณะสื่อมวลชนรู้สึกไงบ้างคะคุณก้อย
ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะ ที่น้องๆทุกคนได้มาเยี่ยมเยียนเราถึงสถานที่ Diamond Resort Phuket เลยนะคะ แล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะประทับใจในการให้บริการของน้องๆ Diamond Resort Phuket แล้วก็ประทับใจในห้องพักนะคะ ที่เราได้จัดสรรไว้อย่างดีเลยนะคะ เพื่อต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ ที่นี่นะคะจุดเด่นเลยค่ะ สถานที่พักของเรานะคะ ก็จะเป็นทั้งแบบครอบครัวแล้วก็แบบคู่รักนะคะ มา enjoy กับเราได้เลยนะคะ ที่นี่ห้องกว้างสะอาด แล้วก็เรามีสระที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ที่สำคัญหาดไม่ไกลนะคะ เราจะนำหาดไปให้คุณค่ะ ตรงนี้นะคะเราเน้นย้ำเลยนะคะ เรื่องความปลอดภัย เรื่องมาตรการโควิดของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นระบบภายในของเราของพนักงานของเรานะคะ ทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีน ทุกคนจะได้รับการอบรมที่จะปฏิบัติในการดูแลลูกค้า หรือการให้บริการลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มาตรฐานต่างๆ เราได้ทำตาม รัฐบาลหรือตามกฎนะคะ อย่างแน่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หลากหลายวิกฤตนะคะ เราพยายามให้มองให้มันเป็นโอกาส ตอนนี้เราก็ วางแผนที่จะรับลูกค้าที่เป็นคนไทยและต่างชาติด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่ประเทศเปิด รับรองเลยค่ะว่าตลาดที่เราวางแผนไว้ที่ต่างชาติเต็มแน่นอนค่ะ และการปรับกลยุทธ์ของตลาดคนไทยนะคะ กับเราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล ตัวนี้ช่วยเหลือเราได้มากจริงๆ ต้องขอบคุณรัฐบาลมากๆในส่วนนี้ แล้วก็ตลาดของคนไทยเราก็เจาะตลาดต้องเข้าใจว่าโซเชียลนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนแล้วนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าวัยไหนนะคะ มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายมากๆ เราก็เลยต้องใช้กลยุทธ์และตลาดวิธีตรงนั้นนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นค่ะ เรามีทุกช่องทางเลยค่ะ ที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงเราในระบบออนไลน์นะคะ
แน่นอนว่าสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจแล้วก็อยากมาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็กำลังมองหาที่พักดีๆ อยากให้ฝากที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็ที่นี่มีอะไรที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจมาที่นี่อะค่ะ
สำหรับคนไทยนะคะ กำเงิน1,000 กว่าบาทก็สามารถพักกับเราได้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้เราดูแลคุณนะคะ เหมือนคุณได้อยู่บ้านคุณเองค่ะ
อย่าลืมนะครับ อยากจะพักผ่อนให้คิดถึง Diamond Resort Phuket กำเงินแค่พันกว่าบาทก็สามารถพักผ่อนแบบสบายๆกับเราได้แล้วครับ